ฮ่าสวัสดีกันด้วยเลยละกันนะครับนะวันนี้ก็นะครับสู่เกมของ Minecraft Pokemon กันอีกแล้วนะครับนะก็นะครับซึ่งวันนี้เราจะไปจับตัวเชมี่ของเรากันเว้ยนะฮะซึ่งเชมี่หน้าตาเป็นไงก็ไปดูกันตรงที่ปกคลิปกันเลยดีกว่า นั่นแหละนะก็นั่นแหละปกคลิปมันก็บอกกันอยู่แล้วนะว่าเชมี่อะไรอย่างงี้นะครับเกิดอยู่ประมาณเท่าไหร่วะแป๊บนึงผมหาก่อนเดี๋ยววะ นะ เนี่ยเชมินนะเชมิน ผมเรียกว่าเชมี่เลยนะ 0.28% นะครับมันน่ารักดีนะผมก็เลยหาจับเอาดีกว่านะเอาโปเกมอนไม่ได้แป๊บนึง นะ นะนี่เอาโปเกมอนนี่โอเค นะครับซึ่งเชมินนี่มันน่ารักผมก็เลยมาหาจับดูเฉยๆนะฮะแบบว่านะมันไม่รู้ว่าเราจับตัวอะไรแล้วต่อไปก็คงจะไปจับมาชาโดแล้วก็ลูคาริโอเดดริโอรู้ดินะฮะแล้วก็ไปจับตัวอะไรอะไรอะไรก็แล้วแต่นะฮะลูเกียอะไรเงี้ยลูเกียมันเกิดอ๋อมันน่าจะ summon เอานะฮะลูเกียผมคิดว่า นะฮะแล้วก็หาลาติองลาติโอสลาติอัสอะไรอย่างงี้นะฮะสองพี่น้องอะไรเงี้ย นะฮะแหมเราก็รอไป นะว่าเชมี่เนี่ยจะเกิดหรือเปล่าจังหวะนี้เราก็ตัดไม้ด้วยเลยละกันนะป่าขาวเราต้องการเอาไปสร้างบ้านนะฮะไอ้ป่าขาวของเราเนี่ยนะ ไม้ขาวดิบไม้ ก็คือไม้นะฮะแม่เอาไปสร้างบ้านของเราเห็นบอกว่าพี่สร้างบ้านบ้านสวยหน่อยได้ไหมนะฮะผมก็ได้นะรอของก่อน นะรอไม้ได้แหละ นะฮะซึ่งนี้ก็มีนกเกิดเลยนะไม้ขาวนะครับเริ่มมีเซอร์เนอัสเกิดด้วยมั้ง ได้มั้งนะฮะถ้าเกิดที่ผมจะเนี่ยเซอร์เนอัสโอ้โหทำไมรอบนี้มัน 0.09 กว่าเปอร์เซ็นต์วะเนี่ยแล้วนึงอาชิเมนต์บังโอเคเกือบละ ตอนนี้อยู่ช่วงที่ตอน daytime นะครับน่าจะ มันแล้วแต่เวลานะมันจะขึ้นแล้วแต่เวลาว่าเวลานี้จะเปอร์เซ็นต์เท่านี้อะไรอย่างงี้นะครับ มันก็จะเป็นทำนองนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ ซึ่งนะตอนนั้นอะ <laughs> ซึ่งเชมินนะครับเป็นเทพที่มีสองร่างเว้ย มันคือเทพหรือมายานี่แหละนะแต่แม่งมา มันเป็น The Movie นะลองหากันดูได้เว้ย นะฮะเป็นแบบว่าแม่งโผล่ทีโผล่กันเป็นสิบสิบฝูงอะไรเงี้ย10 ฝูงอะไรแย่ละ10 ตัวอะไรยีนะครับมาทีมาเป็นฝูงอะไรเงี้ย นะมาทีเป็นล้านนะบอกเลย นะลองไปดูได้เว้ย นะฮะแม่สนุกสนุกนะเชมินอย่างงู้นอย่างนี้เชมินต้องการอย่างงู้นอย่างนี้ นะเชมินที่มันสามารถพูดเป็นภาษาคนเรากันเองได้เว้ยรู้สึกว่าเป็นโปเกมอนที่ลึกลับมากเหมือนมิวนะฮะมิวทูกับมิววันมิวทูมันโคลนขึ้นมาเฉยอะนะ ตามหาฟอสซิลมาเจอได้ไงก็ยังไม่รู้เลยฟอสซิลเวนอะขอมิวอะไรเงี้ยมันคือ DNA เดี๋ยวมันไม่ใช่ ฟอสซิลอะไรต่างๆนะฮะ นะฮะซึ่งเราเจอปาร์คบอลเลยไปดูได้ในไลฟ์สดนะครับหน้าตอนต้นๆนะครับไปดูกันได้เว้ยเราได้ปาร์คบอลมาโอ้โหสุดยอดมากเลยเว้ยตอนปาร์คบอลได้มานี่รู้สึกโอ้โหเหมือนได้เกิดใหม่นะฮะไม่เคยได้มาก่อนเลยนะฮะปาร์คบอลนี่ไม่ต้องกลัวว่ามันจะติดแบบว่า 99% เหมือน เอ็มบอลนะฮะแม่เอ็มบอลนั้นมีเปอร์เซ็นต์ไงเป็นว่า 99.99% อะไรเงี้ยนะมีอีก 0.001% ที่มันไม่สามารถติดได้เว้ย นะฮะซึ่งมันก็นะ มันจะมืดเหรอ นะฮะมันจะมืดเหรอซึ่งนะครับผมใส่ shader อยู่ที่อยู่ที่ประมาณ40กว่านะครับนะก็ ผมหาไอ้นี่อยู่นะครับแบบว่าอะไรการ์ดจอขายแยกนะครับใครมีร้านขายแยกการ์ดจอบอกกันได้นะครับมือสองอะไรอย่างงี้บอกกันได้แบบว่ามี เช่นร้านขายมือสองเช่น I have CPU ที่ผมไปซื้อการ์ดจอมานะครับเมื่อ3ปีก่อนนะครับนะก็บอกกันได้นะผมก็จะไปซื้อเอาเลยนะแล้วก็รอ ที่ผมจะไปซื้อคอมกับเพื่อนผมนะเพื่อนผมจะไปซื้อคอมใหม่ราคา 30,000 กว่าบาท นะไม่รู้ว่าจะได้2060 Super หรือเปล่าเว้ย นะผมก็รออยู่นะว่าเอ้ยมึงจะได้หรือเปล่าว่า2060 Super นะฮะ ซึ่งสำหรับผมนะคิดว่า1080 Ti เนี่ยน่าจะแรงกว่านะฮะ นะแต่ว่า2060มันเป็นอะไรวะ ไอ้นั่นอ่ะ อะไรวะมันเรียกว่าอะไรมี ray tracing นะครับก็เลยแบบว่านี่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะนะ โอเคนะมีแค่ ray tracing เฉยๆครับ ซึ่งผมก็รอไปนะฮะรอขายแยกนะครับนะช่วงนี้ก็รับ donate อยู่ด้วยนะใต้ลิงก์ใต้ description เลยครับผมนั่นแหละทิปมีนะครับ บอกเลยว่ารับ donate นะครับ <laughs> ง่ายเลยแม่ พูดแบบตามตรงเลยรับ donate ครับ ลิงเว้ย เช็ค spawn ไปอีกรอบหนึ่งสิ มันจะเกิดหรือยัง มันน่าจะอยู่เท่าเดิมมั้งฮะน่าจะอยู่เท่าเดิมเชมินนะเชมินเชมี 0.11% นะครับ น่ามันก็ไม่ค่อยน่าเกลียดเท่าไหร่ นะฮะแม่มันก็นะ มีบางคนบอกว่าผมปรับ rate ไหมไม่นะครับนะปรับไม่เป็นนะครับประเด็นนะนั่นแหละ นะจ๊ะ โอ้ว้าวเรามีมาอยู่มา 2-3 ชุดแล้วโอเค เกือบ4ชุดแล้วนะโอเค นะฮะเราก็เอาไปสร้างบ้านได้สบายเลยผมมีไม้ดำอยู่เลยนะตอนผมไปหามาชาโดในไลฟ์สดนะครับนะมาชาโดมันเกิดที่ลูฟิตฟอเรสนะครับนั่นแหละซึ่งนะ แม่งคือผมไปรอหาลูฟิตฟอเรสแม่งยาวกว่าไอ้นี่อีกนะมีอยู่ประมาณ10แถวได้เนี่ยนะเป็น20แถวอะไรได้เลยนะไอ้สีม่วงนะฮะแม่งหายากมากเลยเว้ยนี่บิดฟอเรสฮิลนะฮะไม่รู้ว่าเกิดหรือเปล่าวะ เชมี่แป๊บนึงนะขอดูอะไรเว็บแป๊บนึงนะเชมินนะเชมินเกิด Forest Beach Forest ธรรมดานะครับ Bridge นี่คือ Bridge Forest นะครับไม้ขาวเนาะ ตัวอะไรวะอ๋อตัวนี้ น่ารักนะฮะร่างสามไม่น่ารักมากเลยเฮ้ยไม่ร่างสามดูโหดร้ายมากเลยนะฮะเฮ้ยทำไมมีแต่ฮิลเฮลเฮลนะ เฮ้ยไม่ได้ผมต้องการแบบเป็นธรรมดาว่ะนี่ก็ตัดไม้นะ เนี่ย Birch Forest ธรรมดาโอเคถือว่ายังมีอยู่บ้างนะฮะยังมีให้มันเกิดเนี่ยนะซึ่งผมก็หวังว่าเชมินเนี่ยจะเกิดมา เพราะว่านี่เลยเว้ยอะไรวะใช้นี่อ่ะหวังไงหวังสูงไงซึ่งนะครับนะผมมีนี่นะเว้ย ไอเนี่ยมันชื่ออะไรวะลืมแล้ววะ มันชื่ออะไรวะตัว Y นะครับ นะมันชื่ออะไร อีไวทัลมันชื่ออีไวทัลนะครับ นะอีไวทัลนะฮะแหมซึ่งหล่อเท่มากแล้วแม่งบินได้สบายมากเลยบินสบายกว่า ไม่น่าหนาแล้ววะไอ อะไรวะเลโคซ่าอีกนะครับมันดูสวยด้วยแหละประเด็นนะฮะตอนบินอ่ะซึ่งหล่อเท่มากเลยอะครับ นะ เฟกเล็กเฟกเล็กเชยเฟกเล็ก นะฮะซึ่งวันนี้ซึ่งนะครับนะผมจะเพิ่มการไลฟ์สดลงไปนะครับจะเป็นวัน อาทิตย์นะครับนะก็นะฮะรอชมกันเลยดีกว่าว่าวันอาทิตย์เนี่ยจะมีหรือว่าไม่มี แล้วแต่นะฮะคือวันอาทิตย์นะผมจะมาหรือว่าไม่มาก็ได้เว้ยก็คือแบบว่า บอกว่าเผื่อหรืออาจจะมานะฮะแหมแต่ก็ คงมาแหละนะประมาณสัก 80% มาแน่ๆนะฮะคือ 80% คือมาไลฟ์สดนะครับนะเหลือส่วนอีก 20% ก็คือวันนั้นอาจจะขี้เกียจเนี่ยนะพูดมากเจ็บโอ้ยกัดปากเหรอ พูดมากไอ้กูอ่ะ อย่าเป็นร้อนในเลยนะขอร้อง อย่าเป็นร้อนในเลยนะฮะซึ่งผมก็อยากหาเว็บแคมมาเปิดหน้าอยู่นะซึ่งก็นะไม่มีตังค์อีกแล้วมันประเด็นนะคือไม่มีตังค์อะช่วงนี้หาตังค์เก็บตังค์ซื้อการ์ดจออยู่อะครับมีร้านขายแยกก็บอกกันได้นะครับมีส่วนลดอะไรให้ผมได้ก็บอกกันได้นะ นะมือสองอะไรเงี้ยที่เขาเอาไปขุดบิตคอยอะไรเงี้ยได้นะผมรับหมดนะบอกเลยขอให้เล่นเกมได้นะ นะครับซึ่งในร้านในแบบว่า พวก งาน TGS อะไรเงี้ยนะครับเขาน่าจะไม่ขายแยกนะครับที่ผมคิดนะ แต่ก็คงผมน่าจะไปแค่ไปซื้อคอมกับเพื่อนอะไรเงี้ยกับเพื่อนอะไรเพื่อนจะซื้อคอมคนเดียวนะ แล้วผมก็น่าจะไปแค่แนะนำเพื่อนไอ้มึงซื้ออันนี้สิเขาเรียกว่าการยุไงมีเพื่อนดีไงก็คือการยุแบบว่ามึงต้องซื้อแล้ววันนี้นะตอนนี้ ในด้านที่ผมมันยังมีคอมกากๆอยู่เลยครับ แต่ก็นะส่วนมากขาด CPU เฉยๆนะครับตอนคอมตอนนี้ ช่างมันดีกว่าพูดมากเดี๋ยวเขาบอกรำคาญ อะไรงี้นะครับเราอยู่กันมา8 นาทีแล้วมันยังไม่มีตัวอะไรเกิดให้ผมเลยวะ มันต้องอย่างงี้สิละเอียดอะ <laughs> แม่เกิดกี่เปอร์เซ็นต์วะดูเช็คไปเรื่อยๆนะครับเช็คไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อเป็นกำลังใจไงเพื่อเป็นกำลังใจก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยเลยแล้วกันนะครับ 0.33% แล้วก็ได้อยู่ มาดูซิว่ามันจะเกิด หรือว่าเซอร์เนอัสจะเกิด <laughs> นะครับเซอร์เนอัสหรืออะไรยังไงก็จะเกิดขึ้นนี่นะ เนี่ยโหซีดซีดอย่างพี่ซีดไปเย่แล้วยังไงล่ะ เก็บไปเรื่อยๆแม่ได้ไป15 sapling อะนะโอ้เป็นล้านเลยวะ ซึ่งนะครับวันอังคารผมอาจจะลงคลิปเพิ่มเติมนะครับวันอังคารหรือวันพฤหัสนะครับคลิปที่ผมเอาไปเล่นกับเพื่อนอะไรต่างๆนะครับเฮ้ยตัวนี้น่ารักอ่ะร่างสามดูหล่อเท่มากเลยเมื่อก่อนผมคิดว่าเมื่อประมาณ5 ปี 6ไม่ใช่5 ปีน่าจะประมาณ10 ปีก่อนผมคิดว่าตัวนี้แม่งเก่งนะฮะตอนที่แม่งออกมาเจนใหม่ๆเลยนะฮะโอ้รู้เลยว่าแก่ขนาดไหนดูตัวนี้มันน่าจะอยู่เจน2นะฮะใช่ป่ะไม่ใช่เจน2หรือเปล่าวะ เจน3ป่าวะเจน4นะฮะประมาณเจน4นะครับนะตอนนั้นผมคิดว่าแม่งเท่ดีว่ะเท่ครับสายตาตอนนั้นแม่งเท่ดีว่ะมันเต่าช่วงนั้นชอบเต่าเว้ยเต่ามันเท่ว่ะตอนนั้นมีเลี้ยงเต่าอยู่ด้วยประเด็นคือคึกไงเลี้ยงเต่าอะนะฮะแล้วก็เอาเต่าไปปล่อยอยู่ตรงแม่น้ำโขงอะคิดดูดิหยอกนะฮะมันคือคลองนะครับ ก็คือมันคือคลองแบบว่าข้ามไปข้ามมาน่าจะห่างกันประมาณ 2-3 กิโลได้นะคลองแบบว่าอีกฝั่งหนึ่งเป็นบางปะอินหรืออยุธยาอะไรเงี้ยนะฮะผมจำไม่ได้แล้วครับแต่ที่นั่นคือแม่งไกลมากนะฮะแม่นั่งเรือทีเสีย 20-30 บาทแล้วแม่งพอข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเว้ยทุกคน นะฮะอะไรว่า ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วมันมีกระเช้าอ่ะก็คือตอนนั้นผม คือตอนนั้นอ่ะผมไปนั่งเล่นกระเช้านะฮะแกเซลอยู่ไหนวะ นะฮะตอนนั้นผมนั่งเล่นกระเช้านะครับกับเพื่อนๆนะฮะซึ่งกระเช้าแม่ง ลองคิดถึงตรงนั้นนะครับคือตรงนั้นมันจะเป็นวัดนะครับเป็นวัดแบบว่าเก่าแก่มากเก่าจะจัดอ่ะลองคิดดูเก่าแบบมีโอ้โหรอยร้าวรอยแตกนะครับแล้วกระเช้าแม่งก็จะพังแล้วด้วยซึ่งตอนนั้นยังงงเลยใครเขาบังคับให้กูวะยังงงเลยใครเขาบังคับวะตอนนั้นนี่โหโครงเคลงอะคิดดูนะให้คิดถึงอะไรวะชิงช้าสวรรค์แบบเก่าเก่ากึกอะไรเงี้ยนะฮะลองเอาไปดูโอ้โหตัวนี้ก็ ลองคิดดูนะชิงช้าสวรรค์แบบว่าเก่าแบบกึกเลยแต่ว่ามันอยู่แค่เส้นเส้นเดียวอะนะฮะนั่นแหละทำนองนั้นอ่ะมีอยู่แค่เส้นพูดเนี่ยเดี๋ยวว่ามีอยู่แค่อันเดียวนะครับมันดูบ่าเวมากเลยตอนนั้นลมพัดเย็นมากลมพัดอย่างแรงเลยนะเย็นมากถึงขั้นแรงมากเลยนะ นะฮะซึ่งนั่นคือประเด็นเว้ยแม่งต้องข้ามฝั่งไปฝั่งมาเล่นๆนะตอนนั้นผมก็ว่างไว้ นั่งเล่นไปตั้ง 3-4 รอบเว้ยนะ แม่งมีเสียงดังกึกกึกกึกไปด้วยโอ้โหโคตรได้ feeling เลยตอนนั้นอะนะ <laughs> แหมวีรกรรมตอนเด็กผมยังมีอีกเยอะนะฮะซึ่ง เล่าถึงกระเช้าต่อนะกระเช้านะฮะ ตอนนั้นอะนะผมเอาอะไรวะเอาอะไรวะลูกบอลอะไรวะมันคือมันไม่ใช่ลูกบอลนะมันคือระเบิดปิงปองอ่ะเอาไปจุดเล่นนะฮะแม่เอาไปจุดเล่นแถวกระเช้าเลยข้างในตรงกระเช้าที่โยนไปแล้วก็คือตอนนั้นแม่งอยู่ฝั่งที่มันไม่ใช่อยู่ฝั่งกลับบ้านเนี่ยพวกผมอะแล้วคือแม่งลืมคิดไงสัตว์แม่งเด็กเด็กจัดอะนะแล้วโยนลูกปิงปองไปฟิวไม่เวรแล้วกูเลยกลับยังไง นะแม่ตอนนั้นโอ้โหน่าเสียเลยไม่เล่นอ่ะโอ้โหแล้วกูกลับไงกันว่าอะไรเลยตอนนั้นเคยก็เลยแบบว่านะเดินอ้อมกันตอนนั้นน่าจะประมาณ5 โมงเย็นแล้วเด็กๆตอนอายุประมาณ5-6 ขวบนะฮะคิดดู5-6 ขวบไปนั่งเล่นแถวๆกระเช้าแบบห่างไกลจากบ้านประมาณเท่าไหร่วะ3ไม่น่าไม่ใช่3อ่ะ เป็น5-6 กิโลได้นะไปนั่งเล่นกันตรงนั้นโอ้โหโอ้โหบอกเลย นะกลับบ้านยังไง <laughs> บอกเลยว่านะ ลำบากชิบหายเดินแบบว่ายาวเฟ้ยแล้วก็นะตอนนั้นเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับเป็นทำนองว่าเป็นบ้านสังกะสีหรือบ้านริมน้ำ บ้านไม้อะไรต่างๆเว้ย นะฮะแม่งโอ้โห นะ จริงๆ ฟีลลิ่งได้แม่งได้มากเลยนะโอ้โหแล้วคือบรรยากาศออกเทาๆหน่อยเหมือนโลกซอมบี้เกิดอะไรอย่างงี้นะแม่ง ไปเพื่อนวิ่งกันเพื่อนวิ่งกันเลยใครถึงช้ากูช่างแม่งแล้วกูทิ้งเลยนะเว้ย ไอ้เหี้ยนะฮะแม่งสนุกจัดตอนนั้นเด็กๆนะตอนโตขึ้นมาคิดว่ากูทำทำไมกูทำมาทำไมวะ นะจริงๆ นะฮะ เล่ามาแล้วโอเคนะฮะเล่ามาประมาณ15 13 นาทีแล้ว นะยังไม่มีตัวอะไรที่น่าสนใจเกิดเลยครับ นะหวังว่าจะมีเชมี่เชมินอะไรงี้เกิดได้ครับแม่งก็ยังไม่เกิดไม่ได้ไอ้พวกเนี่ยนกติดบั๊กนะก็คือแบบว่าถ้าเกิดมันบินออกนอกระยะคือเราก็ได้เห็นเป็นแบบนี้นะครับเพื่อแบบว่าไม่ให้อะไรวะ บินออกนอกไปอย่างเช่นถ้าเกิดเราเจอเดโคซ่าอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะคงบินออกไปแล้วนะถ้าเกิดเราไม่ปรับเป็นอย่างนี้ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันปรับไงด้วยนะฮะ <laughs> นะเช่นถ้าเกิดผมเดินเข้าไปใกล้กว่านี้อ่ะเดินเข้าไปใกล้มันก็จะขยับขยับสิ ขยับฮัลโหล เนี่ยขยับแล้วเนี่ยขยับแล้วนะฮะนี่แหละนะทำนองนี้เลยนี่ <laughs> ว้าว โอเคโอเค ซึ่งนะครับนะผมมีเรื่องเล่าอีกเรื่องหนึ่งเว้ยนะฮะมันคือลูกใสๆนะครับคนยุคนี้ไม่รู้ว่าทันกันหรือเปล่านะ ซึ่งนะฮะลูกสมัยลูกมันคือมันเรียกว่าลูกเลี้ยงหรือว่าลูกอะไรใสๆนะครับที่มันเอาไว้ เดี๋ยวนี้มันเอาไว้ทำดับกลิ่นรสอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับใสๆอุ้ยพิกัดคอ นะครับคือซึ่งช่วงนั้นนะมันมีข่าวด้วยว่าควรเตือนให้เด็กๆนะคะห้ามเอาไอ้ลูกเลี้ยงหรืออะไรเนี่ยไปยัดเข้าปากนะคะเด็กๆนะคะคุณผู้ปกครองโปรดระวังคือตอนนั้นนะคือมันเป็นเม็ดแข็งๆนะครับมาเป็นคือเม็ดแข็งๆก้อนเล็กๆไปเลยนะฮะแล้วคือเราต้องหาขวดน้ำเว้ยก็แก๊กก็แก๊กนะครับแล้วก็เอาน้ำกรอกใส่ให้เต็มแล้วก็เอาลูกเลี้ยงอ่ะหรืออะไรสักอย่างนะฮะเมื่อก่อนผมเรียกว่าลูกเลี้ยงมั้งนะฮะแล้วใส่เข้าไปเว้ยนะนั่นคือบางอันแม่งมีดาวข้างในลูกสีใสๆใสๆอ่ะมันมีดาวเอ้ยอะไรเอ้ยตอนนั้นแม่งสวยมากมีหลายสีสีฟ้าสีเขียวอะไรโอ้โหสวยจัดนะฮะตอนนั้นโอ้โห นะ บอกเลยว่าตอนนั้นมีเพื่อนพวกเพื่อนๆผมอยู่ มีก็คือเป็นอีกแก๊งหนึ่งนะครับ อีกแก๊งหนึ่งนะ นะเอาแบบว่านี่เว้ยกูเลี้ยงตอนนั้นคือไม่รู้ว่าหาอะไรตอนนั้นติดอยู่ประมาณ3-4 วันมั้งตอนนั้นนะฮะเป็นฮิตอยู่ประมาณ 3-4 วัน ไม่รู้ว่าฮิตได้ไงฮิตมาจากไหนก็ไม่รู้จู่เพื่อนแถวบ้านผมแม่งก็เล่นกันนะจู่แม่งก็นะ ไม่รู้ว่าใครเป็นผู้นำเทรนนะบอกเลย นะแล้วแม่งออกข่าวด้วยประเด็น ออกข่าวที่มันไม่ใช่แถวบ้านผมนะฮะ มั้งนะเพราะว่าแถวบ้านผมก็ไม่มีใครกินลูกเลี้ยงอันนี้เข้าไปเลยนะฮะเพราะว่าเด็กฉลาดกันทั้งนั้นนะ <laughs> เหมือนชมตัวเองนะว่าตัวเองมันฉลาดนะครับไม่มีใครโง่เลยครับนะจริงๆนะ ทุกคนด่างคนต่างฉลาดนะบอกเลย <laughs> ฉลาดในคนละเรื่องไงนะเหมือนกับพ่อแม่ผมเนี่ยนะไม่เคยพูดไม่เคยด่าเรื่องความรู้หรือเรื่องความฉลาดไม่เหมือนกับอาจารย์ อาจารย์มั่งดูถูกผมชิบหายเลยนะครับ ตอนผมอยู่มัธยมม.ต้นนะครับ บอกเลยว่ามึงอ่ะมึงเรียนจบไปมึงก็ทำได้แค่วินเหรอว่าเด็กวินอ่ะ ขับวินนะนะซึ่ง นะตอนนั้นเนี่ยโอ้โหเวนเอ้ยซึ่งตอนนั้นผมก็ไม่ค่อยเอาไหนด้วยแหละ นะครับนะเรียนได้แค่เรียนจบไปมึงก็ทำได้แค่วินมอไซค์ มันก็แล้วแต่ว่าวินมอไซค์บางคนแม่งวิ่งได้ประมาณ500-600เลยนะจริงนะถ้าเกิดขยันน่ะตื่นตี 5นะครับได้วันละ500-600ตื่นตี 5เลิกทุ่มหนึ่ง6 โมงเลยอะ สำหรับผมนะคิดว่าวินเนี่ยเป็นอาชีพที่ สบายด้วยคล้ายๆกับฟรีแลนซ์นะครับแต่ว่านะ อันนี้แค่วิ่งรถไปมาระวังรถแบบว่านี่เฉยนะครับนะ แค่นั้นอ่ะแค่ตอนนี้นะครับยุคนี้นะครับประมาณปากซอยนะแม่งล่อผมไป20 บาทแล้วจริงๆปากซอยของผมเนี่ยน่าจะประมาณ3 กิโล 2ป่าวะน่าจะประมาณ2 กิโลได้ 2-3 กิโลได้นะ นะประมาณ20 บาทเสมอ5 กิโลแหละผมจำไม่ได้นะฮะประมาณนั้นนะครับล่อ20นะแล้วคือตอนที่ผมไปถ้าเกิดผมนั่งไปแบบว่า ประมาณ10 กิโลแม่งล่อผมไป80อะไรอย่างงี้ก็มีนะครับบางร้านบางร้านไม่ก็แย่แล้วบางสถานที่นะฮะวินแม่งขึ้นราคามันก็ไม่แปลกนะครับขึ้นค่าครองชีพนะฮะ ซึ่ง <laughs> ผมนึกถึงนี่ว่ารถตุ๊กๆนะครับรถตุ๊กๆสมัยก่อนนะฮะคือมันมีรถตุ๊กๆแบบธรรมดาแล้วก็รถตุ๊กๆแบบคันใหญ่อะคันใหญ่เหมือนกับยุคปัจจุบันนะครับนะสมัยก่อนผมเรียกว่ารถตุ๊กๆใหญ่นะครับนะตอนนั้นคิด20 บาทผมไปตลาดเมื่อประมาณ 5-6 ขวบ นะครับไปตลาด20 บาทนะตลาดมันไกลไหมไกลไกลด้วยเว้ยแม่งคือประเด็นรถตุ๊กๆมีราคาแบบ มันคือรถตุ๊กๆแบบเก่าๆเลยเว้ยเราเก่าๆแบบว่าไม่มีโครงอะไรแม่งขับซิ่งมากวืดวืด โอ้โหถ้าเกิดคนเพื่อคุณเคยนั่งนี่คุณจะรู้เลยเว้ยเรานั่งมันซิ่งซิ่งแบบซิ่งมากซิ่งวืดบิดปลอกหมดเปลือกอะหมดปลอกหมดปลอกซิ่งโอ้โห เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไอเวนแม่งทำจากไม้นะฮะตรงพื้นอ่ะไม่ใช่แบบ เหล็กสแตนเลสอะไรต่างๆนะครับไม่เหมือนรถตุ๊กๆ20 บาทเว้ย นะฮะลองไปหา search ดูเว้ยแล้วแม่งจะมีหลังคาโง่ๆอยู่หนึ่งนะบอกเลย นะเหมือนแม่งปลอดภัยแม่งไม่ปลอดภัยเลยนะ แต่ว่านั้นมีข้อดีอย่างคือลมแม่งพัดสบายมาก แล้วแม่งขับซิ่งสบายซิ่งแบบ ก็คือลองจินตนาการไม้นะฮะไม้ที่แม่งสั่นแบบดึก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 เอานะฮะไม้แม่งสั่นอย่างนั้นแล้วแม่งตีนกูเนี่ยชาตีนชาขับคือขับยังไงให้ตีนชาคิดดูทุกคนโอ้โหตีนชาโอ้โหนึกสภาพตีนชาโอ้ น่าขับไวขนาดไหนนั่นโอ้โหน่าจะประมาณ20 บาทเหมือนกันนะ20 บาทหรือ15 บาทหรือ10 บาทนะจำไม่ได้ตอนผมไปโรงเรียนนะ นะเดี๋ยวมีเรื่องเล่าต่อนะครับนะวันพุธนะครับนะ อันนี้ได้ไปแค่นี้ไปก่อนนะแม่งเมื่อก่อนผมมีเรื่องเล่าเยอะ เยอะมากนะเรื่องเป็น story ยาวๆก็มี story เล็กๆสั้นๆก็มีเว้ยนะทุกคนเลยโอเคนะครับนะ part นี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเลยละกันนะครับนะเหมือนรู้อย่างแม่งเวลาอยู่แค่นี้เลย นะโอ้โหแล้วก็นะไม่มีเชมี่เกิดนะฮะแบบก็นะคลิปนี้กูจะเอาตัวอะไรขึ้นเดี๋ยว อีไวทัลแบบใช้นี่ละกันนะฮะแบบทิปเบ็ดหน่อย นะครับนะก็เจอกันคลิปหน้าเลยละกันนะครับนะสามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมได้เลยละกันนะครับนะเจอกันคลิปหน้าเลย bye นะครับเย้ อยากให้เล่าเรื่องอะไรบอกกันได้นะครับ